สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรชาแนลและกลัาพบกับผมอีกครั้งหนสกู๊ปเด็ดกระตูนในเรื่องดาพ,พิคาทสูนนะครับวันนี้ก็จะเป็นผลโหวตตัวละครที่คนญี่ปุ่นชอบมากที่สุดในคิเมซึโนเยะะหรือดาพ,พิคาทสูนนะครับอันนี้ก็เป็นผลโหวตจากโชนเนนจัมไรสัปดาห์จากคะแนนโหวตทั้งหมด1 3 3 1 6โหวตเราก็มาดูกันดีกว่าครับว่า25ตัวละครดังกล่าวจะมีใครบ้าง อันดับที่25คือมูตร,รตะได้ไป342โหวตครับเป็นสมาชิกของหน่วยล่าศูนผู้คอยซับพอร์ตพวกทันจิโร่กับเสาหลักแล้วก็เป็นหนุ่มน้อยหน้าตาดีคนหนึ่ง ก็จะดูตลกตลกและสร้างสีสันให้กับเรื่องและก็ยังเป็นคู่จิ้นกับทันจิโร่ด้วยในบางครั้งกับอีกคนที่ได้อันดับร่วมก,กันก็คือคานาเอโกโชพี่สาวของชินอบุเป็นคนที่เก็บคานาโอมาเลี้ยงแม้ว่าจะมีบทบาทในความทรงจําของชินบุเพียงตอนเดียวแต่ความโลกสวยของคานาเอะน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ติดตาผู้ชมไม่น้อยครับ อันดับที่24คือทามายโยะ35 353โหบวต์ผู้คิดรักษาให้เนสโกเนี่ยหายจากการม็นสูนครับเธอเป็นอสูนก็จริงแต่ก็ไม่ได้เดินทางเส้นเดียวกับมูซันและต้องการจะช่วยเหลือพวกนักล่าสูนเพื่อคิดคนยากในการรักษาเนสโกให้หายจากอสูนมาเป็นมนุษย์ทามายโยถือว่าเป็น MVP ของเรื่องเลยก็ว่าได้และก็เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวที่ยูชิโรเคารพรักนั่นเองครับอันดับที่23คือมูซันได้ไปทั้งหมด7 3 5โหโวตครับเป็นบอสใหญ่ของเรื่องด,บดาบพิฆาตส บิดาแห่งอสูนเป็นต้นกําเนิดของ12อสูนจันทราทั้งหมดด้วยความที่โหดเที่ยมแล้วก็เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดแต่ได้ผลบุวดเพียงแค่ลำดับที่23เท่านั้นถือว่าเป็นตัวร้ายที่ไม่น่าจดจําสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าผมไม่สปอยกันล้วกันให้เพื่อนๆหาฉบับหนังสือการ์ตูนมาอ่าน,กนลกันนะครับ อันดับที่22คือฮิเมจิมะเกียวเมได้ไปทั้งหมด843บโหวตเป็นเสาหลักศิลาที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเสาหลักพร้อมจะต่อสู้ด้วยความเที่ยงธรรมอีกทั้งยังมีประสบการณ์สูงและไว้ใจได้เป็นคนที่คอยช่วยเหลือทันจิโร่ในช่วงท้ายเรื่องที่ไว้ใจได้ในฝีมือคนหนึ่งไปเลยครับอันดับที่2 1คือไคกาคุได้ไปทั้งหมด865โหวตครับเป็นอดีตนักล่าศูนย์เป็นสิิพี่ของเซนิสือที่ทรยศบทบาทของเขาจะมีมากขึ้นนนนใใฉบบังัมงะตอเเดกเดีย ก็อิจฉาเซนิส,สึที่อาจารย์สนใจเซนิส,สึมากกว่าตัวเขาทาให้ความริษยาก่อตัวมาเป็นศัตรูกับเซนิส,สึขึ้นแต่ผมก็งงว่าทาไมอันดับถึงแซงมุซันได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันดับที่20คือโยริอิจิ9ก3าบโวเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในหมู่นักล่าอสูนและก็เป็นผู้จัดการมูซันจนเขาต้องหลบซ่อนตัวในสังคมมนุษย์อยู่หลายปีในอนิเมะซีซั่นแรกอยู่ในภาพแฟลชแบ็กของมุซันเท่านั้นเขาก็คือต้นกําเนิดของปราณที่ถ่ายทอดมาอย่างนักล่า ทั้งหมดและก็ไม่มีใครสามารถจะก้าวข้ามเขาได้อีกแล้วแม้แต่ทันจิโร่พระเอกของเราก็ตามครับอันดับที่19คือซาบิโตได้ไปทั้งหมด1,359โหวตเป็นอดีตลูกศิษย์ของซากอนจิโผล่มาในอนิเมะต,ตอนที่4มาช่วยสอนทันจิโร่ในการจับทริกเพื่อสอนการหายใจในการใช้ปราณครับแต่ซาบิโตก็มาในรูปแบบวิญญ,ญาณเท่านั้นทําให้ทันจิโร่สามารถผ่านการทดสอบในการฟันหินยักษได้จริงๆแล้วซาบิโต เขาตายเพราะอาสูนพร้อมกับน้องสาวไปแล้วแม้ว่าเขาจะโผล่มาแป๊บเดียวแต่กลับได้อันดับสูงกว่าโยริอิจิเฉยเลยนะครับผมอันดับที่18คือโดมะได้ไปทั้งหมด1589โหวตเป็นอาสูนข้างขึ้นลำดับที่2และได้ชื่อว่าโชนชั่วที่สุดในบรรดาอาสูนทั้งหมดเป็นตัวละครตัวเดียวที่ไม่มีปมด้อยในการทำชั่วอะไรเลยและสาเหตุที่เขามาเป็นอาสูนเพียงเพราะแค่ว่าก็แค่เบื่อเบื่อนะ และถือได้ไว่าเป็นตัวร้ายที่น่าจดจำกว่ามูซันก็ว่าได้อาจจะเป็นเพราะว่าคาแรคเตอร์ที่ไร้สำนึกดูโฉดชั่วและกวนตีนดีอันดับก็เลยสูงกว่ามูซันนั่นเองครับอันดับที่17คืออาคาสะได้ไปทั้งหมด 1982โวลต์เป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่3และจะมาปรากฏตัวในมูฟวี่รถไฟแห่งนิรันทร์ที่จะฉายในไทยรอบปกติวันที่3ธันวาคมนี้ครับและบทอันแสนชั่วของเขาที่มีความปรารถนาจะเข้าโลกที่มองทะลุป,ปูโปรง่งและถ้าอยากจะรู้ว่าบทของเขาจะเป็นยังไงก็ลองอ่านในฉบับหนังสือการ์ตูนได้เลยนะครับอันดับที่16คือ U, เอนมุได้ไปทหมดั้งหมด2435โวลต์เป็นอสูรข้างแรงนดับหนึ่งที่รอดมาจากการโดนมุซันสังหารเพราะความพักดีในตัวม ประกอบกับความโรคจิตในลักษณะมาโซคิสแถมยังมีวิชาที่ทําให้คนอื่นฝันได้ด้วยและเขาจะเป็นศัตรูหลักในมูวี่รถไฟแห่งนิรันดร์นี้ด้วยล่ะครับและก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือยากพอสมควรถ้าฝีมือไม่เก่าระดับเสาหลักแล้วก็ ก็คงยากที่จะล้มเขาล่ะครับอันดับที่15คือเกนยะได้ไปั้งหมด2,589โวลต์นักล่าอสูรหน้าเครียดคนนี้แท้จริงเขาก็คือน้องชายของเสาหลักวายุซาเนมิในอนิเมะบทเขาก็ยังไม่เยอะมากครับกว่าจะได้ดูปมของเขากับซาเนมิในฉบับอนิเมะก็คงต้องรอกันยาวๆเลยล่ะครับบทของเกนยะกับซาเนมิเนี่ยดราม่ามากทีเดียวเขาก็เลยได้อันดับ15ไปครองครับอันดับที่14คือโคคุชิโบ ได้ไปทั้งหมด2,938โวลต์เป็นตัวศูนย์ข้างขึ้นลำดับที่1และถือว่าเป็นระดับที่2รองจากมูซันครับดีไซน์คาแรคเตอร์ก็ดูน่ากลัวมากแล้วก็มีฝีมือที่ร้ายกาจและเขาก็มีความหลังกับยริอิจิผมก็จะไม่สปอยเพื่อนๆมากนะครับแต่จะบอกเพียงว่าคาแรคเตอร์ character ของเขาน่าจดจำกว่าบอสใหญ่แบบมูซันมากเลยทีเดียวละครับอันดับที่13คืออุซุยได้ไปทั้งหมด3,436โวลต์อยู่ในตำแหน่งเสาหลักเสียงเป็นผู้ที่มีภรรยาถึง3คนเลยทีเดียวนะครับเขา กเป็นดินจาที่ได้มาเป็นเสาหลักทีหลังพลักกำลังเนี่ยก็จัดว่าเป็นอันดับสองในกลุ่มเสาหลักและก็ออกแนวคาสโนวาหลงตัวเองนิดๆจะเป็นบทที่ถัดจากภาครถไฟแห่งนิรัน ถือว่าเป็นตัวละครที่นิสกับทันจิโร่คนหนึ่งในกลุ่มเสาหลักเลยก็ว่าได้ครับอันดับที่12คือมิซิริได้ไปหมด3,714โหวตเป็นเสาหลักแห่งความรักที่น่ารักสดใสเป็นมิตรกับทุกคนนะครับเธอก็ยังเป็นแฟนกับอิกรุโระที่เป็นเสาหลักงูการที่เธอมีพละกําลังมหาศาลและยัยงดูรั่วๆตลกๆทตากให้ทุกคนในเสาหลักที่เครียดเครียดมาเนี่ยมีชีวิตชีวาได้เธอก็เลยได้อันดับนี้เป็นครองครับอันดับที่11คือเนซุโกะได้ไปหมด 5,046โวตอันนี้งงเลยครับน้องเนเนี่ยร่วงมาอันดับที่11หลุดท็อป10ไปได้ไงนะฮะก็ไม่ต้องบรรยายอะไรมากก็เป็นน้องสาวของทันจิโร่ก็เป็นเป้าหมายหลักของทันจิโร่ที่จะต้องช่วยน้องเนกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับและน้องเนสุกโกะก็ทําให้หลายคนเนี่ยมาดูดาบพิ่ฆาตศูนย์ด้วยนะแต่การโหวตครั้งที่2นี้เซอร์ไพรส์มากที่น้องเนหลุดท็อป10ไปได้นะครับอันดับที่10คือคานาโอะได้ไปหมด5,305โวตเป็นนางเอกอย่าเป็นทางการแล้วนะครัท่่่่่ตตตอนแแแกก็าาะไมงปดดเเพถูพข้ รับความช่วยเหลือจากคานาเอะและก็โตมาที่คฤหาสผีเสื้อเมื่อคานาเอะถูกกระสุนสังหารเธอก็อยู่กับชินโนบุเรื่อยมาจนกระทั่งมาเจอกับทันจิโร่ตอนที่ทันจิโ,โร่ยนเหรียญและก็บอกให้เธอเนี่ยทำตามที่หัวใจเรียกร้องก็ทําให้คานาโอเนี่ยเปลี่ยนไปและก็เริ่มมีใจให,ให้กับทันจิโร่นับแต่ั้นต้นมาครับก็ยังดีที่นางเอกของเรื่องยังอยู่ที่ท็อปสิบนะครับผมอันดับที่9คือซาเนมิได้ไปทัห้งหมด5,716หโวลเป็นเสาหลักวายุผู้เลือดร้อนและโมโหร้ายแถมตอนที่จับทันจิโร่ ก็ะจะฆ่าทิ้งซะด้วยและก็ยังแทงเนสุโกทดสอบด้วยว่าจะทำร้ายมนุษย์หรือเปล่าคือช่วงแรกเนี่ยบอกเลยครับว่า คนดูเนี่ยจะเกลียดมากแต่ตอนหลังในมังงะซาเนมิถือว่าเป็นหนึ่งในกําลังที่ช่วยได้มากเลยล่ะครับคาแรคเตอร์ของเขาก็เป็นคนที่ทําตัวซึนเดเรกก็คือปากเขาเนี่ยจะไม่ตรงกับใจครับแต่จริงๆก็พร้อมพลีชีพเพื่อปกป้องพวกพ้องและก็รักน้องชายแบบเกน้ยยะมากกว่าที่เขาจะแสดงออกมาภายนอกด้วยแถมซาเนมิเองเนี่ยกำลังจะมีนิยายภาคแยกของตัวเองอีกด้วยละครับอันดับที่8คือโอบานายอิโกรได้ไปทั้งหมด 6,204โวลต์เป็นเสาหลักงูตอนแรกก็จะดูฉดๆดแล้วก็อยากฆ่าทันจิโร่จจะขาดพอเริ่มรำคาญคนที่เสียงดังโหนกหูครับแต่พออ่านฉบับมังะไปเรื่อยๆ โอบานายคืออีกคนที่พร้อมสลาชีพไม่ต่างจากซาเนมิจากคนที่มีบุค,คลิกลึกลับกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนๆชอบมากเลยละครับอันดับที่7คือเคียวจูโร่เสาหลักเพลิงได้ไปทั้งหมด8 0 0 0โหวตเลขโคตรสวยเลยนะฮะเป็นหนุ่มเลือดร้อนสดใสพูดเสียงดังซื่อตรงและพร้อมจะสู้เพื่อความเที่ยงธรรมเป็นคนที่นิสกับทันจิโร่มากที่สุดแล้วครับสำคัญคือป๊อปปูล่าในหมู่สาวๆด้วยและยังเป็นแรงบนันดาลใจหลักของทันจิโร่เขาก็คือตัวละครหลักในเดอะมูฟวี่รถไฟแห่งนิรันดร์ที่จะฉายนี้ด้วยเรา ก็มาดูกันว่าฉบับหนังโรงจะทําปานเพลิงออกมาได้สวยงามเพียงใดบอกเลยครับว่าบทของเรนโงคุคือที่สุดของมูวี่นี้ครับอันดับที่6คืออินโนสุเกะได้ไปทั้งหมด8ด้5 0หโหวตหนุ่มนักล่าอาสูรที่มีหุ่นล่าแต่ว่าหน่าสวยเหมือนผู้หญิงนะฮะสมหัวหมูป่าตลอดเวลาเพราะว่าพัดภาจากแม่และก็ถูกหมูป่าเก็บมาเลี้ยงเขาจึงโตมาด้วยสัญชาตญยานสัตว์ป,ป่าและก็มีปานเฉพาะตัวของเขาก็คือปานสัตว์ป,ป่าอินโนสุเกะมีฝีมือที่เก่งกาจมากและชอบการต่อสู้แต่ กลับมีใจที่ใส่เสื้อ,อามากๆและก็มีโมเมนต์ม้งมิงกับอาโออิอยู่บ่อยครั้งก็ไม่แปลกที่อินโนสเกตจะติดท็อป10แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนชอบคอสเขาด้วยละครับอันดับที่5คือชิโนบุได้ไปทั้งหมด8,787โหวตเสาหลักผีเสื้อคนนี้เป็นคนที่ยิ้มแย้มตลอดเวลา แต่ลึกๆก,ก็ซ่อนความรู้สึกเกลียดชังเอาไว้ก็คือสวยแต่โหดนะฮะชิโนบุก็ซ่อนความเกลียดชังกับพวกอสูรที่ได้ฆ่าคานาเอะพี่สาวของเธอไปแต่ชิโนบุก็กลับเปิดใจคุยกับทันจิโร่ได้อย่างน่าประหลาดครับโผล่มาตอนแรกก็มีเรื่องขัดแย้งกับกิยูซะแล้วคือซีนี้เป็นอะไรที่ฮามากๆโผล่มาแป๊บเดียวแต่คนดูที่เป็นผู้ชายเนี่ยชอบเธอหลายคนเลยละครับอันดับที่4ี่คือทันจิโร่ได้ไปรบที่9,45โหวต แม <gas> ้ว่าจะเป็นพระเอกของเรื่องแต่อันดับร,ร่วงมาอยู่ที่อันดับที่4ครับทั้งใจดีและก็รักน้องเน่และมีนิสัยที่สงสารนสูร์นีก และร,ะรักพวกพ้องตามสูตรการ์ตูนโชเนนครับคงไม่ต้องมันใหญ่อะไรมากสลหรับทันจิโร่ไปดูสามอันดับที่แซงเขาดีกว่าครับได้แก่อันดับที่3คือมุอิจิโร่ได้ไปทั้งหมด 1, 1948โวลต์อยู่ในตำแหน่งเสาหลักหมอกที่มีสายตาเหม่อลอยตลอดเวลาเป็นเสาหลักที่มีอายุน้อยที่สุดและก็ยังถือว่าเป็นอัจฉริยะที่เริ่มจับดาบเพียงแค่ไม่กี่เดือนก็มากลายเป็นเสาหลักซะแล้วเห็นเงียบๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าอ่านมัง,งะไปเรื่อยๆจะรู้ว่าเขาก็ปากร้ายไม่เบา แต่กว่าจะได้เห็นเขาแสดงฝีมือในฉบับอนิเมะก็คงต้องรอขยายาวแลวครับอันดับที่2คือกิยูได้ไปดนึหอร้ดสิโวตเป็นเสาหลักวารีสุดเทพที่สาเสากรีดมากที่สุดแถมเป็นคนที่ถูกจิ้นกับทันจิโร่บ่อยที่สุดด้วยคือโผล่มาตอนแรกก็เกือบจะฆ่าน้องเนยแล้วแต่พอเห็นแววฝีมือของทันจิโร่ก็ส่งจดหมายแนะนาไปอย่างซากอนจิกิยูก็คือทุกอย่างของทันจิโร่เลยก็ว่าได้พยายามจะขัดขวางชินบุ ไม่ให้สังหารเนซุโกะและก็ยังเอาชีวิตตัวเองเป็นประกันช่วยปกป้องทันจิโร่ด้วยถ้ากิยูไม่ห่วงทันจิโร่จริงแล้วก็คงไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงขนาดนี้หรอกครับและนักภาคกิยูก็คือระดับแนวหนา้าคุณสากุระอิทาคิฮิโร่ได้นักภาคเสียงหลอ่อคนนี้ไปเลยทําใมสสาวในกรี๊ปีครับแต่ที่น่าเซอร์ไพรส์กว่าก็คืออันดับหนึ่งครับนั่นก็คือ อันดับที่1คือเซนิสึได้ไปหมด17,451หมดบโหวตผู้เชี่ยวปรานณอัศนีบัตแล้วใช้ได้อยู่กระบวนท่าเดียวด้วยและก็ยังสามารถคิดท่าเฉพาะของเขาได้เป็นตัวละครที่ชอบแหกปากตลอดเวลาช่วงแรกๆก่ออาการขี้ขลาดและก็ทําดีกับทันจิโร่เพียงเพราะว่าจะจีบน้องเนซึโกเท่านั้นเซนิสึก็โชว์เทพได้เฉพาะตอนที่ไม่มีสติแล้วและท่าดาบของเซนิสึยังเป็นไวรัลที่นิยมในหมู่เด็กชาวญี่ปุ่นอีกด้วยละครับอันนี้คือม้ามืดของแท้ไม่นึกเลยว่าคนญี่ปุ่นจะชอบพวกแหกปากรร แบบนี้เองถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับการโหวตครั้งนี้เลยนะครับแต่ที่ผมแปลกใจยิ่งกว่าก็คือตัวละครแบบอา e อีเนี่ยหายจ้อยไม่ติดสักอันดับเลยครับส่วนอันดับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงก็เช่นอันดับที่27คือยูชิโร่ที่เป็นลูกมือขี้หึงของทาไมโยอันดับที่28คือเซนจูโร่น้องชายผู้น่ารักของเคียวจูโร่หรือจอันดับที่30ฮากานิสึกะช่างตีดาบของจันจิโร่ครับ ครับสำหรับการประกาศผลโหวตทั้ง25อันดับก็มีเท่านี้ครับแล้วเพื่อนๆละครับชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดอ็นพตสก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ